คนที่เกิดเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 31 พฤษภาคม ลัคนาก็จะอยู่ที่ราศีกรกฎ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้จานหมุนเพื่อที่จะหาลัคนานี่ครับคือจานหมุนนะครับ มันจะมีอยู่2ชั้นจานหมุนเนี่ยชั้นบนเนี่ยก็จะเอาไว้หมุนนะครับ ส่วนจานชั้นล่างเนี่ยครับตรงนิ้วเนี่ยนะครับ ชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็นเวลา คือเป็นเวลานะครับ ก็คือจะ มีทั้งหมด 24 ชั่วโมง นะครับ เห็นไหมอันนี้ 22 ละ 23 24 ก็คือ 24 ชั่วโมงเนี่ยเป็น 1 วันนะครับ อันนี้คือจานชั้นล่าง จานชั้นบนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ ราศี นะครับ มีตั้งแต่ราศี เมษจนถึงเนี่ยราศีเมษ นะครับ เมษ จนถึง มีนนะฮะ เมษจนถึงมีน ก็จะหมุนแบบนี้นะฮะ ใช้มือซ้ายจับไว้แล้วก็มือขวาเนี่ยก็นิ้วโป้งแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆก็ได้ แบบนี้นะครับ หรือว่าแล้วแต่ความถนัดก็ได้ ตรงเนี้ยเป็น ลูกศรที่ จะบ่งบอกว่าเป็น 6 โมงเช้า นะครับ 6 โมง ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ชัดไหม คิดว่าน่าจะชัดนะครับ ตรงนี้เป็น 6 โมงเช้า เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่า ใช้ยังไงไอจานหมุนลัคนานี้นะครับ แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้เรามาดูในส่วนของ ดวงก่อนนะครับ เพราะว่าในหนังสือปฏิทินโหราศาสตร์นะครับ ก็จะมีการลงดาวในลักษณะนี้เอาไว้นะครับ ก็คือเป็นรูปจักรราศีเรียบร้อยเลย วันนี้เลยขอยกตัวอย่างเป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 7 ปีชวดนะครับ อันนี้คือเป็น ในแบบที่เรียกว่าเป็นปีนักษัตริย์ชวดนะครับ อันนี้เวลาเขียนวันเดือนปีแบบจันทรคติเขาจะเขียนกันแบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบสากลสุริยคติ นะครับ 31 พฤษภาคม 2563 นะครับ แล้วก็ในปฏิทินเนี่ยเขาก็จะลงเป็นรูปดวงไว้แบบนี้เลย อันนี้ผมเขียนออกมานะเขียนออกมานะครับลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่าพอจะรู้เรื่อง นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะดาวอาทิตย์เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือจะบอกว่าเป็นดาวอะไรนะครับ อยู่ราศีอะไร องศาที่เท่าไหร่ แล้วก็ลิปดาที่เท่าไหร่ นะครับ อย่างเนี้ยคือบอกว่าดาวอาทิตย์อยู่ราศีที่ 01 01 หมายถึงว่า ราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นราศีที่1นะฮะแต่ราศีเมษตรงเนี้ยจะเป็นราศีเขาเรียกว่าราศีที่0เป็นตรงเนี้ยในปฏิทินเนี่ยจะบอกไว้เลยว่าราศีเมษจะเป็นราศี0ราศีพฤษภเป็นราศี1มิถุนก็เป็นราศี2ราศีกรกฎเป็น3ราศีสิงห์เป็น4ราศีกันเป็น5ราศีตุลเป็น6ราศีพิจิกเป็น7ราศีธนูเป็น8ราศีมังกรเป็น9ราศีกุมเป็นราศีที่10แล้วก็ราศีมีนเป็นราศีที่11คือมันจะเริ่มต้นจาก0ว่ากันเถอะแล้วก็นับไล่เรียงไปแบบนี้นะครับจนมาจบนี้คือเป็น ราศีมีนเป็นราศีที่11นะครับ อันนี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ราศีที่1นะครับราศีที่1คือราศีพฤษภนะมีองศาเท่าไหร่คือ16องศา29ลิบดา นะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยเราจะไม่ได้ลงลึกในส่วนขององศาลิบดามากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเขียนให้รู้เป็นองค์ประกอบว่า คือเพื่อที่เราจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเนี่ยคือ ดวงเนี่ยเวลาผูกเนี่ยเขาผูกแบบนี้เขาต้องดูอะไรบ้างนะครับดูอะไรบ้างส่วนดาวจันทร์นะครับอยู่ราศีที่5นะครับราศีที่5เราก็นับไป0 1 2 3 4 5เห็นไหมเราก็ใส่ดาวจันทร์ลงไปนะครับ บางดาวอังคารเราก็ดูว่าอยู่ราศีอะไรราศีที่10นะฮะดูเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับราศีที่10ราศีที่10เราก็นับไป0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10เราก็ใส่ดาวอังคารลงไปนะครับ ต่อไปเป็นดาวพุธดาวพุธอยู่ราศีที่2เราก็นับไป0 1 2เนี่ยคือดาวเราก็ใส่ดาวพุธลงไป ต่อไปดาวพฤหัส อยู่ราศีที่9นะครับราศีที่9เราก็นับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่คือเราก็ใส่พฤหัสลงไปนะครับต่อไปดาวศุกร์ ดาวศุกร์อยู่ราศีที่2เราก็นับไป 0 1 2 เราก็ใส่ดาวศุกร์ลงไป นะครับต่อไปดาวเสาร์ ดาวเสาร์เราก็นับดูว่าอยู่ราศีอะไร0 9นี่ก็คืออยู่ราศีที่9นะครับแล้วก็นับแบบนี้0 1 2 3 4 5 9อะไรเงี้ยครับก็ใส่ดาวเสาร์ลงไป นะครับ ต่อไปราหูราหูคือเลข8นะครับอยู่ราศีที่2นะครับราศีที่2แล้วนับ0 1 2ก็ใส่ราหูลงไป ก็ทำแบบนี้นะครับจะครบละเหลืออีก2ดวงเกตนะครับเกตเราก็0 0เนี่ยเห็นไหม0 0เราก็ใส่ตรงไปในที่ช่องราศีเมษเลย มาถึงดาวมฤตยู0 0เหมือนกันนะครับ0 0เหมือนกันนะครับก็ ใส่เลข0ลงไปนะครับก็ครบละ10ดวงนะครับ10ดาวนะครับ10ดาวที่เราจะนำมาใช้ในการอ่านดวงชะตากันนะครับแต่วันนี้ไม่ได้อ่านนะครับวันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้ จานหมุนหาลัคนานี่ใช้จานอันนี้นะครับจานนี้มี2ชั้น คราวนี้เราจะ วางลัคนากันแล้วเพราะเราดาวเนี่ยเราได้ครบแล้ว เรามาดูว่าตัวเลขตรงกลางนี่คือตัวเลขอะไรเห็นไหมครับว่ามันเป็นตัวเลขเดียวกับตรงนี้16องศา29ลิบดามันคือองศาของพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ นะบาง เขาเรียกว่าบางคนนะครับหรือ บางตำรานะครับก็จะเรียกว่าองศาตากลางบ้างอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่จะเรียกนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่าเราต่างก็ได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับว่ามันคือองศาของพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาใช้จานหมุนวางลัคนา สมมุติว่าเราจะวางลัคนาของคนที่เกิด วันนี้ เวลา 9 นาฬิกา เราทำกันยังไง นะครับเราหากันยังไงคราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่ ในการใช้จานหมุนกันละนะครับ9 นาฬิกานะครับ คราวนี้เราต้องรู้ก่อนว่า ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภใช่ไหมครับ16 องศา เราจะต้องเอา เนี่ยจานหมุนตัวเนี้ย เราหาเลข6ก่อนหาเลข6ตรงจานชั้นล่างก่อนว่าอยู่ตรงไหน นี่คือเลข6เห็นไหมจะมีลูกศร นะครับ น่าจะชัดเนาะ เลข 6 นะครับ แล้วเราก็ดูว่าราศีพฤษภอยู่ไหนเราก็เลื่อน เอาราศีพฤษภขึ้นมานะครับ อันนี้เมษละ นะครับ แล้วก็มาพฤษภ นี่ สังเกตตรงนี้ เส้นตรงนี้ นี่ ใกล้เข้าไปอีก ใกล้เข้าไปอีกโอเค นี่พฤษภ นะครับ พฤษภตรงนี้เห็นไหมราศีพฤษภ เราจะลากเป็นเส้นตรงเนี่ย ให้ไปจนถึงใน6 นาฬิกา นะครับ เราจะจับไว้ตรงนี้ก่อนจับไว้ให้มั่นเลย นะครับ ราศีพฤษภนี้16 องศา นะครับ16 องศา เราก็จะมาดูตรงนี้ ไกลไปอีก นะฮะ เราจะเลื่อนไปทีละขีดเห็นไหมนี่ ขีดเนี้ย เล็กๆนะครับชั้นบนนะสังเกตจานชั้นบนนะครับ จานชั้นบนตรงที่นิ้วโป้งผมจับเอาไว้เนี่ยนะครับ นี่ มันจะ ไปทีละช่องทีละเส้นเล็กอันนี้1 องศา 2 องศา 3 4เห็นไหมเห็นขีดใหญ่นี่คือ5 องศาละ นะครับ 6 7 8 9 10 5 6 7นะครับ8 9 10 11 12 13 14 15 16 16มันก็ประมาณนี้ เลื่อนให้ตรงกับ6 นาฬิกา จะเป็นแบบนี้ นะฮะ จะเป็นในลักษณะนี้นี่คือ16 องศา แล้ว จาก การยกตัวอย่างคือ เกิดเวลา9 นาฬิกา ลัคนาจะอยู่ราศีอะไร นี่6 โมงนะครับ นี่7 8 9 9 นาฬิกาอยู่ตรงนี้ ก็จะเท่ากับ คนที่เกิดวันที่31 พฤษภาคมเวลา9 นาฬิกา นะครับ จะลัคนาจะอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมฮะ เพียงแต่ว่าในขั้นตอนนี้ จะไม่ได้บอกถึงองศานะครับคือเพียงแค่อยากจะให้รู้วิธีการใช้จานหมุนลัคนาเท่านั้นเองเพื่อที่จะหาลัคนานะครับ อันนี้เป็นแบบวิธีง่ายๆซึ่ง คิดว่า บางที่ก็อาจจะสอนแต่ว่าบางที่ก็อาจจะไม่ได้สอนเพราะว่าทุกวันนี้มันมีโปรแกรมแล้วไงนะครับทุกวันนี้มันมีโปรแกรมแล้วคือเราไม่ต้องใช้ละ แต่ถ้าคืออันนี้คือเป็นวิธีแบบว่าที่ก็อยากให้รู้ไว้นะครับว่าไอ้จานหมุนพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไร นะฮะจานหมุนพวกนี้มันยังมีบอกในเรื่องของฤกษ์ด้วยนะครับ ฤกษ์นะครับ เห็นไหมตัวเลขพวกนี้เขาเรียกว่าอันโตนาทีนะฮะ เนี่ย120เนี่ย144เนี่ยมันคืออันโตนาทีที่มันอยู่ในแต่ละราศี นะครับในแต่ละราศีเนี่ยมันจะมี30องศาเท่ากันนะครับแต่ว่าเวลาอันโตนาทีเนี่ยมันไม่เท่ากันในแต่ละราศีนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนลึกขึ้นไปอีกนะฮะ ส่วนลึกขึ้นไปอีก เนี่ยก็คือเป็นวิธีการวางลัคนาหาว่าลัคนา ของคนเกิด กี่โมงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ราศีอะไรนะครับ ทวนกันอีกรอบนึงนะฮะคือเกิด9 นาฬิกาเนี่ย จะ อยู่ราศีอะไรลัคนาจะอยู่ราศีอะไรนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมาดูตรง นี้ก่อนตรง ว่าดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์นะครับ อยู่ราศีพฤษภ องศา16นะราศีพฤษภ16องศานะครับ หรือเราจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับในปฏิทินก็น่าจะมีอยู่ นะครับลองทำตามดูได้16องศาดูแค่ตรงองศาเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ มาหาว่าไอ้จานชั้นล่างเนี่ย คือเลข6อยู่ตรงไหนหาให้เจอก่อนพอเราหาเจอปุ๊บเสร็จแล้วก็ ตั้งจานขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หาว่าราศีพฤษภเนี่ยอยู่ตรงไหนนี่ราศีพฤษภอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็หมุนไปให้ เนี่ย ให้มันตรงกับเลข6ด้านบน นะครับ แบบนี้ เราก็หันเราก็หมุนไม่ใช่หันหมุนเราก็หมุนไปทีละองศา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 16อยู่ตรงนี้ นะครับ เกิดกี่โมงเกิด9นาฬิกา นะครับเกิด9นาฬิกาเราก็มาดูตรงนี้ นะครับจะเกิดเลย9นาฬิกาอีกก็แล้วแต่ คือแต่ว่าเราจะต้องล็อกตรงนี้ไว้ให้มั่นเลยในวันนี้ นะครับจะเกิดกี่โมงก็แล้วแต่เราก็ ล็อกไว้แบบนี้เราก็ไปหาตามเวลาที่เราต้องการ นะครับ นี่คือวิธีการหานี้นะครับ9 นาฬิกาเราก็จะรู้แล้วว่า คนที่เกิดเวลา 9 นาฬิกาของวันที่31 พฤษภาคม ลัคนาก็จะอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับ ง่ายไหมครับ คิดว่าทำตามได้นะครับนี่เห็นไหม โอ้ใหญ่ไป นะฮะ เราก็ตีเนี่ย9 นาฬิกา นะครับมันก็จะตรงกับ ราศีกรกฎพอดีเลย นะครับ เอาไม้บรรทัดทาบเอาก็ได้นะครับ ทาบตามเส้นแนวแบบนี้ เราก็จะดูรู้ว่า อยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ย จะอยู่ ตรงส่วนไหนของราศีกรกฎว่างั้นเถอะ อยู่นะวางอะไรตียางอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือดูแบบคร่าวๆนะครับ9 โมงเนี่ยจะอยู่ เนี่ยตรง เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า จะอยู่ตรง เนี่ยเส้นแบ่งของ นวาง พฤหัสกับอังคารพอดีเลย เป๊ะๆเลยนะฮะ ตรงส่วนนี้ นะฮะแต่จะอยู่ในตียางอังคาร ครับราศีกรกฎ ก็ยังจะบอกด้วยว่าเกิดฤกษ์อะไรอะไรแบบนี้นะครับ คิดว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับสามารถทำตามได้ ลองเอาไปใช้ดูก็แล้วกันลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูก็แล้วกันว่า ลองหาของเราว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอะไรแบบนี้นะครับ คือจะต้องใช้ปฏิทินโหราศาสตร์ ควบคู่ไปด้วย นะครับ ลองดูได้นะฮะอันนี้คือจานหมุนลัคนา จานหมุน หาลัคนานะฮะเรียกว่าลัคนาสำเร็จนะฮะ อันนี้จานนี้ นานมากแล้วนะครับ จะดูตัวเลขก็ดูเลือนๆลางๆไว้บ้างนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ลองทำตามดูได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องของการใช้จานหมุน นะครับเพื่อที่จะหาลัคนา นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้กดแชร์ได้กดติดตามได้นะครับกด Subscribe ให้เราด้วย ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ